ญานาคสติลมาดูพญานาค จับได้จับได้อย่าขึ้นนะโอ้โห ใหญ่มากเลยเฮ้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 ย มันหิวเนอะมันมาเต็มเลยคราวนี้กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับตอนนี้เราถวายสังฆทานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันต่อเลยที่วัดนะก็จะติดแม่น้ำด้วยนะครับผม ปลาโอ้ยปลาเต็มเลย โอ้ปลาเพียบเลยนะครับ มีที่ให้อาหารปลานะยาวไปยันนู่นเลยนะครับปลาเยอะมากเด็กๆชอบแน่เลย เดี๋ยวเรามาให้อาหารปลากันนะ โอ้ยตรงนี้ โอ้ตรงนี้สวยมากเลยครับแต่เดี๋ยวเรามาให้อาหารปลาก่อนนะเดี๋ยวเรามาชมกันทั้งหมดต่อนะครับดูดิ ปลาเพียบเลย ปลาตัวใหญ่ๆอย่างนั้นเลยครับเดี๋ยวเรามาให้อาหารปลากัน คืออาหารปลาก่อนนะตรงนี้ มีที่ตำหน่ายอาหารปลาด้วยนะ นี่อ๋อ หย่อนโต้ครับ ไปเลยไปให้อาหารปลากัน เขาจะมีแพนะแพอย่างใหญ่เลยนะครับ แพใหญ่มาก แพใหญ่มากๆโอ้นู่น เอานะครับผม
อย่าถอดรองเท้าสิครับ ใส่รองเท้า
เดี๋ยวดูให้อาหารปลาให้อาหารปลา โอ้ ปลาตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากเยอะด้วยโอ้โห สติลไม่ต้องโดดนะ
ตกลงไปปลากินเลยนะไม่
ตกไปเดี๋ยวปลากินนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยปลา <laughs> ปลาดีดน้ำใส่แล้วเตียว โยนไปเลย ตุ้ม อันนี้อยากให้อาหารปลาไม่ใช่เหรอให้เลย นี่แหละ โยนไปเลยไม่ต้องลงไปใกล้โยนไปเลย ปลาตัวใหญ่มากแล้วก็เยอะมากด้วย โอ้โห ปลาอะไรในปลาสวายหรือเปล่า ตัวใหญ่มากเลย โยนไปเลยโยนไปเลยไม่ต้องกระโดดโยนไปเลย โอ้ย โอ้โห โอ้ย <laughs> ปลาตัวอย่างใหญ่เลยสติล เยอะ ฮะ
ทั้งน้ำนี่
อ๋อ นู้ยาวไปนู่นเลยเนี่ยเขาจะมีแข่งเรือพวกนี้ด้วยเนี่ยโอ้โห ปลาก็เยอะ โอ้ โอ้ย ปลาเพียบ
ปู
เด็กๆต้องยืนไกลๆนะอย่าไปยืนใกล้ขอบ โอ้ตกไปโยนไปเลยโยนไปไกลๆอ่ะโยนไปไกล มันปลามากินของสติวเลยเห็นไหมมันรอกินของสติวเพียบเลยเห็นไหม โอ้โหโอ้โหโอ้โหปลาดีดน้ำปุ๊บปั๊บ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 
รู้สิ
มีมันไหลมาทางสติวแล้วเนี่ย มันไหลมาตามน้ำแล้ว โอ้โห มันหิวมากเลยอ่ะดูดิมันไม่อิ่มเลย โอ้โหโอ้โห นี่มันปลาฉลามหรือเปล่าเนี่ย ตกไปตายแน่เลยนะถ้าติวอย่าไปอยู่ใกล้นะตกไปโดนกินแน่ๆนะ เยอะจริงๆ มันฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับเลยอ่ะ
ปู
เฮ้ยน้ำกระเด็น น้ำกระเด็น
เออได้เลยโยนเลย
โยนเลยแผ่นใหญ่ โยนเลย โยนไกลๆเลยฉีกครึ่งเลย พิ้ว จรวดหมุนปูตุ้ม อุ้ย โอ้โหโอ้โห
เออแผ่นใหญ่เลยเตียวมันแย่งกัน
เอาเลยเนี่ยสติลบอกว่าอยากมาเลี้ยงปลามากๆปลาเยอะๆด้วยสติลบอกอยากเลี้ยงปลาเยอะๆนี่เยอะมากเลย เต็มบ่อน้ำเลย เฮ้ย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  ตายตาย
แผ่นใหญ่มาเห็นไหม
มันหิวเนอะมันมาเต็มเลยคราวนี้
เอาใส่อีกเนี่ย
เอาเหลืออีกเหลืออีก อันนี้นะครับ สองถังไม่พอนะฮะยังไม่สะใจนะเอามาอีกถังแล้วอ้าวไปอีกถังนึงเลยให้สะใจไปเลย ตรงไหนเนี่ยมาข้างๆแล้วครับตรงนี้ โอ้ มาอยู่ทางนี้แล้ว เปลี่ยนที่มั่งแล้ว เปลี่ยนฝั่งบ้างครับตอนนี้ ฝั่งนี้นี่ ฝั่งนี้ไม่ค่อยได้กินเลยเนี่ยเปลี่ยนที่มั่ง เอามาแล้วแป๊บเดียว เหมือนว่าตรงนี้จะเป็นไซส์วัยรุ่นวัยรุ่นนะนี่แต่ไซส์ใหญ่จะอยู่ ข้างหน้านี่ไซส์ใหญ่อยู่ข้างนอกไซส์ใหญ่ นี่ อันนี้ตัวเด็กๆเล็กๆก็อยู่ตรงนี้เห็นไหมเฮ้ยตัวเล็กจริงๆด้วยตัวเล็กก็อยู่ตรงนี้ตัวเล็กไม่กล้าออกข้างนอก สติลนกมา นกเต็มเลย มีนกพิราบมาขอกินขนมปังด้วยนะ
ไปจ้ะ
อ่ะ ปลาเผือกนู้นนะ มีปลาดุกเผือกด้วยเปล่าปลาดุกเผือก
อีหรอ
ปลาดุกเผือกหาชมยาก อยู่ไหนแล้ว ปลาอยู่ทุกที่เลยนี่ ตอนนี้ยังสนุกสนานกับการให้อาหารปลาอยู่นะครับ กระป๋องที่3แล้ว เดี๋ยวดูนะว่าน้องสติวจะ แจกจ่ายทั่วถึงไหมนะปลาเยอะจริงๆ มีทุกที่เลยนะเนี่ยข้างวัดเนี่ย มันเยอะมากๆเลย ดูการให้อาหารปลา ไม่มองเลยเหรอ ตอนฉีกย้อนก็มองด้วย
ตุ้ม
มาเลยมันมาเลยนั่นนั่น อุ้ย
ไหมโยนไปทางนู้นสิ
ย้ายทางนู้น
โยนไปทางนู้นน่ะ
โยนไปเลยโยนไปไกลเลย วู้ ปลาเยอะจริงๆอะติว
ไปไม่ได้ หนูให้ไปใจใจ แม่นกนะ
โอ้โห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 
ให้ไปใจใจ
โอ้ชนกำแพงเลยนั่น เอาเข้ากำแพงมาแล้ว
หนูให้เข้าตรงกันเลย
โอ้ อ๋อ เยอะจริงๆเฮ้ยจะดีดน้ำเปล่า
มีปลาดุกด้วยสิ แย่งกินเตียว
เออมีปลาดุกอยู่แล้วเนี่ย
เยอะ
มีปลาดุกอยู่เนี่ยอยู่ข้างๆไง เตียวไม่ต้องก้มนะ โยนไปเลย
ยาวๆเห็นไหม
เอาไง หมดหรือยังเนี่ย ฮะ เตียวหมดยัง
เอาไปเลย
หมดแล้วครับเย้
ย้ายไปทางนู้น
<laughs> ยังไม่เลิกสะใจเหรอ ปลา ยังติดใจกับปลาอยู่เอ้า ยังติดใจปลาอยู่โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหมันรุนแรงมากเลยอะน้ำก็ลงกระเด็นหมดเลยตอนนี้นะเราก็ได้ให้อาหารปลาเสร็จแล้วนะครับผม แล้วเราก็จะมาอยู่ที่ด้านข้างนะตรงนี้นะครับผมตรงนี้จะเป็นสถานที่ประดิษฐานพระพุทธรูปนะครับสวยงามมากเลยนะอยู่ติดกับตรงที่ให้อาหารปลาเลยนะติดริมน้ำเลย ปลาเข้าไปไหว้กัน เข้าไปไหว้พระกันลูก โอ้มีพญานาคด้วยดูดิ มาถ่ายรูปน้องแก้วก่อน เอายัง 1 2 3แชะเย่รอเลย รอเลยกันน้องแก้ว เอาไปเร็ว ไปไหว้พระกันไหว้พระกันนะติว ไหว้พระเร็วไหว้พระสวยมากเฮ้ยพญานาคกับติวมาดูพญานาคนี่ พญานาค พญานาคราชองค์ใหญ่อย่าขึ้นนะจับได้จับได้อย่าขึ้นนะ โอ้โห ใหญ่มากเลย โอ้เข้าไปไม่ได้โอ้ นี่ครับโอ้นี่ลำตัวยาวมากเลยยาวไปฝั่งนู้นเลย มาติวๆแล้วมาฝั่งนี้แล้วติวโอ้โหไงครับ สีเหลืองอร่ามเลยงามมากๆเลย อะไรโลก จะหยอดอีกแล้วเหรอไปขอตังค์แม่ไปขอตังค์แม่ไปไปหยอดเหรียญไป ทำบุญครับเพราะเขาติชอบทำบุญโอ้โห สีเหลืองอร่ามงามมากเลยนะครับผม พระเจ้าห้าพระองค์ครับผมของหลวงพ่อโสธรแปดริ้วนี่ สวยสดงดงามมากๆเลยครับ สีเหลืองนะโอ้โหอร่ามเลยครับผม โอ้งามมากๆเลยครับ โอ้อันนี้ก็ใกล้ๆกันครับ สวยมาก โอ้นี่ตอนนี้วัดมีการปรับปรุงสถานที่นะครับสวยงามมากเลยนะน่ามาเที่ยวมากเลยครับตรงนี้ก็มีที่ให้ เติมน้ำมันตะเกียงด้วยนะแล้วก็มีที่ หยอดเหรียญด้วยครับ หยอดเหรียญใส่บาตรนะครับนี่ตรงนี้ก็มี พญานาคนะครับผม อยู่สองฝั่งเลยนะตรงนี้ก็จะมีที่ลอยเทียนนะลอยเทียนนี่ สวยมากเลย ตรงนี้ก็ลอยเทียนได้นะครับ เป็นน้ำนะ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ชมบริเวณภายในวัดกระทุ่มเสือปลาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสวยงามมากเลยนะก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับที่วัดกระทุ้มเสือปลาอ่อนนุชกรุงเทพมหานครนะครับท้ายนี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆท่านใดมีคำถามนะก็พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้นะก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ